เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 นายพีรศักดิ์ ธีรบดี นายอำเภอแม่วาง นางนริศรา ธีรบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าของอำเภอแม่วาง ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการสนับสนุนการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2566 กับกิจกรรมเสริมสร้างประสิทธิภาพ กิจกรรมดังกล่าวได้มีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน แจกถุงยังชีพ ผ้าห่ม และพันปลาให้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชน พร้อมเยี่ยมชมหน่วยงานต่างที่มาร่วมให้บริการประชาชน โดยมีนายวีระ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธาน ในการนี้นางนริศรา ธีรบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง และเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาล สต. ตำบลดอนเปา และ อสม. ในพื้นที่ เพื่อเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพ เงินช่วยเหลือ และรถเข็นในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านสันโป่ง ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จำนวนสองราย ได้แก่ นายบุญเรือง แก้วยะ อายุ 61 ปี ป่วยเป็นโรคข้อสะโพกหัก มีฐานะยากจน และนายธีรยุทธ สุดแสวง อายุ 39 ปี เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และทางสติปัญญา มีฐานะยากจน สินชัย พัชรธนาพร รายงาน